สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ My Holiday ครับผมรัชตะนพรัตน์ครับดำเนินรายการครับวันนี้จะพาไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผมมีความรู้สึกว่าอยากจะออกไปไหว้พระแถวแถวจังหวัดฉะเชิงเทราครับไปดูกันว่าที่แปดริ้วนั้นมีอะไรน่าสนใจกันนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาถึงจังหวัดแปดริ้วหรือว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วครับด้านหลังผมนี้คือพระอุโบสถของวัดพุทธโสธรครับไปดูด้านในกันครับว่าวันนี้มีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้หลวงพ่อโสธรกันมากมายแค่ไหนครับ ผู้คนคลาข้างครับวันนี้ครับเป็นวันสิ้นปีครับก่อนจะปีใหม่ครับหลายๆท่านก็มาที่วัดพุทธโสธรเพื่อจะมาแก้บนหรือมากราบไหว้ธรรมดาแต่สำหรับผมนี่แล้ววันนี้ผมมาแก้บนครับเมื่อบนบานศาลกล่าวแล้วประสบความสำเร็จต้องมาแก้บนกันครับด้วยไข่ต้มครับ199 ฟองครับ พุทธศาสนิกชนนั้นมากราบไหว้หลวงพ่อโสธรเยอะแยะมากมายมากครับไปดูด้านในครับว่าคนเยอะแค่ไหน หลังจากไหว้หลวงพ่อโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วปิดทองหลวงพ่อโสธรในพระอุโบสถหลังเก่าแล้ว เดี๋ยวไปดูพระอุโบสถหลังใหม่กันครับว่าจะมีความงดงามขนาดไหนครับ
ทุกวัน วันละ เรามาอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้1 ชั่วโมงข้างหน้า เรา และเราก็ขอพรดีๆสิ่งที่ดี ความเอที่เป็นไปได้และทำ ขอพรท่านไว้ความขอพร ตั้งใจดีๆทำใจเย็นๆและแล้ว ร่วมในจิตร่างกายปาก ก็บอกให้ผ่าน ถ้าเรา
หลังจากไหว้หลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้ว เดินข้ามฝั่งมานั้นยังมีตลาดที่ขายของฝาก มีของฝากมากมายครับจิปาถะครับ เดินเข้าไปดูด้านในครับว่ามีอะไรบ้าง มีร้านขายของฝาก น่ารักน่ารักแบบนี้ครับ รายการ My Holiday ครับ
มาทานได้อร่อยค่ะจ้าปลาร้าทรงเครื่องสมุนไพรค่ะ
ที่ปลาร้าอะไรครับ โอเค
ค่ะอร่อยค่ะ
ปลาร้าปรุงเครื่องสมุนไพรครับท่านผู้ชมครับ ร้านอุสา น่าสนใจ
ชิมได้จ้ะ ทานได้นะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ปลาทอดมันย่างขอที ทอดมันปลากายย่าง วิวัฒนาการของทอดมันครับ ถ้าภาคกลางเรียกปลาเห็ดครับ แต่นี่คือ ทอดมันย่างครับ ปลาช่อนและปลาสลิดครับ ขายดีนะครับร่ำรวยนะครับ ถ้ามาเมืองแปดริ้วแล้วไม่ได้ซื้อข้าวหลามกลับไปฝากคนทางบ้านถือว่าเชยครับ นานหลายปีดีดักมากเลยครับที่ผมไม่เห็น หมากครับเห็นแล้วคิดถึงยายเลยครับท่านผู้ชม
อร่อยนะผมก็ฝากพี่สาวที่วันนี้ค่ะ
อันนี้มัก ขอบคุณครับพี่
ไม่เป็นไรจ้า
โอ้ไม่ได้เจอนานมาก
ของโบราณวันนี้
หาต้นยากนะพี่หากินยากนะ
เค้กไหมคะเค้กอร่อยจ้า
อาหารทะเลครับถูกแปรรูป ถนอมอาหาร ดูแล้วสะอาดน่าทานครับ ภูมิปัญญาของ พ่อค้าแม่ค้าไทยครับถนอมอาหารและทำให้ทานง่ายขึ้นและน่าทานมากขึ้นครับ สะอาดนะครับท่านผู้ชมครับ ขายง่ายพี่
ถุงเล็ก35ค่ะ3 ถุง 100ถุงใหญ่100ค่ะ
ทุกๆครั้งที่ผมมาไหว้พุทธโสธรผมมักจะแวะร้านสลัญญาครับ เป็นร้านปลาร้าที่อร่อยที่สุดที่ผมเคยทานมาเลยครับทุกๆครั้งที่ผมมาจะซื้อฝากคุณแม่ประจำครับ เจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีและที่สำคัญปลาร้าอร่อยมากครับ จ้า ยาวนานครับหลายสิบปีครับทานร้านนี้มา
ไข่มาแล้วลูก
น้ำตาลสดครับ หวานและหอม จากธรรมชาติเลยนะครับสดๆเลย
พอแล้ว
ก็ดูมาคนเดียว อาหารทะเลครับ
แม่หน่อยจ้า